สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้มาอยู่กันบนยอดดอยนะผมยังอยู่บนยอดดอยอากาศตอนนี้ค่อนข้างจะหนาวครับ <coughs> วันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชม ทั้งนอกในประเทศนะครับแล้วก็ รับชมทั้ง Facebook ทาง YouTube ด้วยนะ ที่เราใช้ชมกันอยู่ปัจจุบันเนี่ยฝรั่งก็เรียก New Media หรือสื่อใหม่ นะครับก็รับชมกันได้ทั่วโลกฮะไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ ตามแอปพลิเคชัน2แอปพลิเคชันหลักทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นะครับเอาละวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะสิ่งแรกผมต้องกราบขอบพระคุณหุ้นส่วนนะ ทุกๆวันที่15แล้วก็ทุกๆวันที่30ทุกเดือนเนี่ยหุ้นส่วนก็จะร่วมกันลงขัน นะครับ ช่วยเหลือสถานีนะเพื่อที่จะเอาเงินไป สนับสนุนไปจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานที่ทำงานร่วมกันเนี่ย แล้วก็อุปกรณ์ค่าเน็ตค่าอะไรสารพัดเลยนะที่เราจะต้องจ่ายทุกเดือนเป็นประจำ นะก็จะมีทีมงานในการทำผมทำคนเดียวไม่ไหวนะ ใครช่วยกันเอาภาพประกอบบ้างมาตัดต่อโน่นนี่นั่นนะจนเทนทำไตเติ้ลนะ ให้ทุกท่านชมต้องกราบขอบพระคุณหุ้นส่วนนะฮะ ที่ เรียกว่าร่วมกันสนับสนุนนะนอกจากนี้ทางสำนักข่าว Vihok News นะครับก็ยังมี ก็เรียกว่า มี SMS นะฮะแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นแอปพลิเคชันที่เรียกว่าแอปพลิเคชัน Line นะ Line @Vihok News ก็สามารถที่จะ ไป add ได้ฮะฟรีฮะตอนนี้มีอยู่ 16,000 กว่าท่าน ที่รับอยู่ นะซึ่งก็ไวมากนะก็รับฟรีก็จะมีข้อความสั้นด่วน นะมีคลิปวิดีโอมีบทความนะที่เกี่ยวข้องการเมืองสังคมธุรกิจนะครับส่งให้กับหุ้นส่วนก็เป็น two way ฮะผมส่งทีมงานส่งไปนะครับก็จะมีผู้บริหารอยู่ผู้บริหารก็จะส่งไปมีทีมงานก็จะส่งไปเสร็จท่านก็สามารถตอบโต้กลับมาได้นะครับเอาล่ะมาดูเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศตอนนี้ความขัดแย้งระหว่างรัสเซีย กับยูเครน นะครับที่ยูเครนถูกรัสเซียทำการยึดเรือรบไว้3ลำ ทำให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาข่มขู่บอกว่า จะไม่คุยกับวลาดาเมียร์ปูติน จากกรณีที่เกิดขึ้นครั้งนี้ในการประชุม G20 เป็นข่าวประเด็นที่สำคัญไปเมื่อวาน คราวนี้มาดูประเด็นต่อกันแล้วกันนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้น แอร์โดอันเผยตุรกีจะรับบทคนกลางนะครับในการเจรจาระหว่างตุรกี นะครับขออภัยฮะระหว่างรัสเซีย กับ ยูเครน สำนักข่าว AFP รายงานว่าประธานาธิบดี เซเลปติไตยิปแอร์โดอันนะครับกล่าววันนี้บอกว่าตุรกีจะรับหน้าที่เป็นคนกลางเพื่อผ่อนคลายความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับยูเครน นะครับหลังจากที่ยึดเรือของยูเครน3ลำของมอสโกก่อให้เกิดวิกฤต ครั้งใหญ่นะก็เป็นปรากฏการณ์ที่ นะเกิดขึ้น นะครับ ในขณะที่ นักสิทธิมนุษยชน นะครับของฟิลิปปินส์นะครับสั่งจำคุก3นายครับตำรวจวิสามัญเด็ก17ในสงครามยาเสพติด สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าศาลฟิลิปปินส์นะครับพิพากษาจำคุก3นายตำรวจสูงสุด40 ปีฐานร่วมกันนะครับ วิสามัญฆาตกรรมวัยรุ่นวัย17 ปีที่มี พฤติกรรม ต้องสงสัย นะครับพัวพันยาเสพติด นะครับ นับตั้งแต่ คดีแรกที่มีการเอาผิดกับตำรวจในสงครามกวาดล้างยาเสพติดตามนโยบายของ ประธานาธิบดี โรดริโก ตูเตเต้นะครับคือถ้าทำเกินไปนะดูริโกคือมันหนักตอนนี้เพราะอะไรเพราะว่า ตอนนี้โรดริโก ตูเตเต้เนี่ยนะครับเรียกว่ามีการรุก ในการปราบปรามยาเสพติดแต่ต่อมาเนี่ยโรดริโก ตูเตเต้มีการถูกร้องมีการจะเอาผิดจากสหรัฐอเมริกา อาจจะไปร้องศาลโลกเอาผิดตูเตเต้ ว่าทำการสังหารหมู่ประชาชน นะครับเป็นการ ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ไปถึงนู่นเลยนะ คราวนี้ก็เลยส่งผลทำให้มีการเอาผิด กับตำรวจคราวนี้ตำรวจ ไปฆ่าคนตำรวจก็ต้องรับผิดชอบเอง ก็คงจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจในขณะที่เคชวยรัสเซียปิดล้อมท่าเรือ ยูเครนใน ทะเลอาซอฟนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าท่าเรือของทะเลของอาซอฟ2แห่งของยูเครนนะครับ เบอร์ยันและก็ มารีอุสโปรนะครับอยู่ภายใต้การปิดล้อมของรัสเซียโดยสมบูรณ์นะครับในขณะที่เรือต่างๆถูกห้าม ไม่เข้าออกนะครับ โวโรดิเมีย นะครับ โอเมลนะครับยันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงโครงสร้างพื้นฐานของยูเครนนะก็บอกว่าอย่างนั้นนะเป็นความตึงเครียดที่กำลังเกิดขึ้น นะครับระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะฮะยูเครนก็ประกาศกฎอัยการศึกเป็นเวลา1เดือนก็สภาผ่านกฎอัยการศึกนะครับก็หวั่นว่ารัสเซียจะบุกนะสหรัฐก็ขู่กลัวว่ารัสเซียจะบุกยูเครนรัสเซียก็บอกว่า นะจะผนึกยูเครนเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียแล้วก็จะผนึกที่ครัชมีด้วย ในขณะที่คะแนนนิยมของผู้นำประธานาธิบดีเกาหลีใต้เนี่ยตกต่ำเหลือ 50% เป็นครั้งแรก นะครับสำนักข่าว AFP รายงานว่าคะแนนนิยมของประธานาธิบดีมุนแจอึนของเกาหลีใต้นะครับลดต่ำกว่า 50% เป็นครั้งแรกนะครับโพลก็ระบุอย่างนั้นขณะที่ ปัญหาความทุกข์ยากทางด้านเศรษฐกิจ นะครับแล้วก็ ความกังวลเรื่องของ ความสัมพันธ์กับเกาหลีเหนือที่มีมากขึ้นนะครับ ก็ทำให้สถานการณ์ตอนนี้ นะคะแนนนิยมของผู้นำเนี่ย ลดต่ำลงตามลำดับ <coughs> ในขณะที่ญี่ปุ่นเดือด นะครับศาลสูงเกาหลีใต้สั่งนะครับ มิตซูบิชิจ่ายชดเชยนะฮะพลเมือง 28 คนที่ถูกบังคับใช้แรงงานในสงครามโลกครั้งที่ 2 นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าศาลสูงสุดของเกาหลีใต้พิพากษาให้บริษัทมิตซูบิชินะครับ FV Industry นะครับของญี่ปุ่นชดใช้ เงินชดเชยแก่พลเมืองเกาหลีใต้ ที่ถูกบังคับใช้แรงงานจำนวน ในสมัยสงครามโลกนะครับ จำนวน 2 คน นะครับท่ามกลางเสียงคัดค้านทันควันจาก ญี่ปุ่นนะเนี่ยเป็นความขัดแย้งอีกอันหนึ่งที่ เกิดขึ้นนะฮะเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ย ก็ ถูกฮะ อากาศหนาวแล้ว <laughs> มิตซูบิชิโดนก็คือญี่ปุ่นโดน นะครับในสถานการณ์ปัจจุบัน นะครับในขณะที่ วลาดิเมียร์ปูตินนะมาแล้วนะปูตินมาแล้วบอกว่า รัสเซียมีสิทธิตามกฎหมายในการจะยึดเรือของยูเครนกล้าวมาเลยคราวนี้ นะครับสำนักข่าว AFP รายงานว่าวลาดิเมียร์ปูตินนะ ยืนยันว่ากองทัพรัสเซียมีสิทธิที่จะยึดเรือ3ลำของยูเครน นะครับแต่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แสดงความกังวลอย่างลึกซึ้ง ต่อมอสโกที่กระทำต่อพันธมิตรของ สหรัฐอเมริกาเห็นไหมจากสหรัฐออกตัวแล้วว่าเป็นพันธมิตรของสหรัฐอเมริกา นะครับ ในขณะที่สหรัฐอเมริกามีการส่งเรือพิฆาตนะครับ ข้ามช่องแคบไต้หวันนะเป็นหนที่ 3 ในรอบปี นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ย <coughs> มีการส่งเรือนาวี3ลำ ผ่านช่องแคบไต้หวันนะครับถือเป็นครั้งที่ 3 ของปีนี้สะท้อนจุดยืนของอเมริกาที่มุ่งมั่นนะเพิ่มความถี่ในการสำแดงในน่านน้ำ นะครับซึ่งมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์โดยไม่แคร์เสียงประท้วงจากจีน นะครับ ก็ตอนนี้ไต้หวันก็อยู่ในสถานการณ์ลำบากสหรัฐอเมริกาก็กำลังยั่วยุจีนอย่างเต็มรูปแบบ นะครับเพื่อที่จะ ก่อชนวนขึ้นมานะความชอบธรรมตอนนี้อเมริกาเนี่ยมีความชอบธรรมน้อยลงระหว่างเกาหลีเหนือเกาหลีใต้เนี่ยลดบทบาทลง ปัญหาในคาบสมุทรเกาหลีต่ำลง นะครับความขัดแย้งน้อยลง นะครับจึงส่งผลทำให้ อเมริกาก็จะไปนู่นฮะไปในฝั่งเกาหลีไปทางฝั่งไต้หวัน นะไปสนับสนุนไต้หวันเพราะว่าเพิ่งขายอาวุธให้ไต้หวันไปเรือรบให้ไต้หวันไป นะแต่ปรากฏว่า ไช่อินเหวินนะประธานาธิบดีของไต้หวันปรากฏว่าเลือกตั้งกลางเทอมก็แพ้ แล้วก็เธอก็ต้องลาออกจากหัวหน้าพรรคแสดงความรับผิดชอบนะแล้วนโยบายของเธอคือจะแบ่งแยกประเทศไต้หวันเอามาเป็นประเทศใหม่ต่างหากเลยไม่ขึ้นตรงกับประเทศจีนแต่คนจีนส่วนใหญ่ไม่เอาด้วย นะครับในขณะที่สอกเข้าบานปลายฮะนาโต้ส่งเรือ กองเรือทะเล บริเวณอาซอฟนะปูตินจ้องยึดยูเครนทั้งประเทศนาโต้จัดไปเลยนะฮะ นาโต้ก็มีการประธานาธิบดีเปโตร โปโรเซนโกนะฮะแห่งยูเครนเรียกร้องนะครับให้สมาชิกองค์การสิทธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้เป็นกลุ่มก่อต้านคอมมิวนิสต์อยู่แล้วเนี่ย รวมถึงเยอรมนีนะครับส่งเรือเข้าไปยังทะเลอาซอฟนะครับเพื่อแสดงจุดยืนหนุนยูเครน ในการเผชิญหน้ากับรัสเซียพร้อมกล่าวหาผู้นำของรัสเซียว่าต้องการยึดยูเครนทั้งประเทศนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ปัจจุบันนะ นอกนี้เหนือจากนี้ทรัมป์นะ บอกว่ายังให้ศึกษา นะครับ การแผนรีดภาษีรถยนต์นำเข้าหลัง GM สอบวิกฤตจะต้องปลดคนงานแล้วก็ต้องปิดโรงงาน GM นี่ก็มีขายในประเทศไทยเหมือนกันนะ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยบอกว่าตอนนี้กำลังศึกษาอัตราภาษีศุลกากรรถยนต์นำเข้าใหม่โดยอ้างว่ามีการป้องกันการปรับลด นะครับ คนงาน นะครับอย่างที่อย่าง General Motors ใน GM นะครับแถลงปลดคนงานแล้วก็ปิดโรงงานหลายแห่ง ช่วง นะต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา GM กำลังแย่แล้วนะครับ บริษัทหลายๆแห่งในสหรัฐอเมริกากำลังปิดตัวลงกว่าครึ่งหนึ่ง นะครับในขณะที่ประชาชนกว่าครึ่งหนึ่งเช่นกันมีงานทำมากขึ้นนะฮะสาเหตุที่บริษัทต่างๆกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่แย่ก็เพราะว่า จากที่กลยุทธ์ แล้วก็วาทกรรมที่เรียกว่า American First คืออเมริกันต้องมาก่อนมีการตั้งกำแพงภาษีทางการค้าพอตั้งกำแพงภาษีทางการค้าปุ๊บ นะฮะสิทธิทางการค้าต่างๆที่สหรัฐเคยได้ก็ถูกตัดลงปุ๊บทีนี้ก็ยึดให้แรงงานของสหรัฐอเมริกาเป็นสำคัญในการเข้าทำงานคนก็ทำงานมากขึ้นนะทรัมป์ก็หวังว่าการที่ได้คะแนนนิยม จากประชาชนมากขึ้นเนี่ยจะส่งผลทำให้เขาชนะการเลือกตั้งกลางเทอม ปรากฏว่าเขาชนะเฉพาะสภาล่างแต่เขาไม่ชนะเขาชนะสภาสูงแต่เขาไม่ชนะสภาล่างซึ่งแน่นอนฮะก็จะมี ปัญหาเกิดขึ้นในอนาคต นะครับ ในขณะที่สภาวะเศรษฐกิจนะ น้ำมัน ร่วงลงกว่า1ดอลลาร์สหรัฐนะครับดาวโจนส์พุ่งถึง600นะครับ จุดทองบวกหลังเฟดบ่งชี้ไม่แรงขึ้นดอกเบี้ย สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่านะครับราคาน้ำมันลงแล้วก็แตะต่ำสุดในรอบปีหลังจากที่พบสต็อกปิโตรเลียมนะครับของสหรัฐอเมริกาเพิ่มขึ้นส่วนวอลล์สตรีทแล้วก็ทองคำปิดพุ่งแรงนะครับ หลังเฟดยัง ไม่เร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ย หมายความว่ายังไงฮะ ทำไมราคาน้ำมันมันต่ำลงผมเคยเรียนแล้วว่าราคาน้ำมันที่มันต่ำลงก็เพราะว่า ตอนนี้เนี่ย สหรัฐอเมริกาเนี่ยกดดันซาอุดิอาระเบียหนักเลยนะครับเรื่องของการตายของจามานคาชอกสกี้นะครับพอกดดันหนักปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะ ทำให้ บีบราคาน้ำมันให้ต่ำลงจนกระทั่งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับออกมายอมรับว่าขอบคุณซาอุดิอาระเบียที่ลดราคาให้ต่ำลง เพราะเขาขู่ที่จะเล่นงานเจ้าชาย นะครับที่อ้างว่าไปเกี่ยวข้องกับการลอบสังหารจามานกาจอกสกี้นะครับ เป็นผู้สื่อข่าวเป็นนักหนังสือพิมพ์นะครับของ Washington Post แล้วก็เป็นคอลัมนิสต์ด้วย นะครับทำให้ราคาน้ำมันตอนนี้ต่ำลงนะการแตกหักเกิดขึ้นในหลายๆประเทศนะครับการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในหลายๆประเทศโดยเฉพาะในเวเนซุเอลากำลังวุ่นวายพอสมควร ในฝั่งของรัสเซียยูเครนก็กำลังแตกหักในประเทศไทยก็กำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งหรือการเปลี่ยนแปลงรูปแบบไหนประเทศไทยหนีไม่พ้นการเปลี่ยนแปลงครับขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ กิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ